ไม่ผมรู้สึกคุณจะร้องไห้ไม่หรอกยุติบทบาทผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยนัทวุฒิใสเกลือกพูดแล้วไม่คืนคำตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะไม่มีส่วนร่วมใดๆทั้งสิ้นกับพรรคเพื่อไทยขอวางมือจากทุกอย่างไปขายข้าวแกงลุงตู่ลุงตู่อยู่ในอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ในวงจรอุบาท ผลหลักๆที่ทําให้ตัดสินใจอย่างนี้ก็พอพักเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลโดยมีพักสองรุงเข้ามาร่วมเอาผมไปตีให้ตายผมก็ไม่มีวันประกาศว่าผมพร้อมใจฮิ้วบ้องกัญชาร่วมทางกับพักภูมิใจไทยทําให้คุณนะัทวุฒิรู้สึกส่วนทางกับคําพูดที่เคยรั่นวาจาเอาไว้กับประชาชนในฐานะรูปผู้ชายเขาจึงต้องขอรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองเมื่อได้ประกาศกับประชาชนแล้วก็ได้แสดงจุดยืนเช่นนั้นมาตลอด ผมก็ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ได้ยืนยันมาโดยเป็นการราออกด้วยดีมีการโทรคุยกับคนสำคัญในพรรคทุกคนตั้งแต่คุณเศรษฐาคุณอุงอิงคุณโอครวมไปถึงต่อสายตรงหาอดีตนาย,ยกทักษิณชินวัตรเพื่อกาบลานี่ไม่เกี่ยวกับตัวบุคคลแต่เป็นเรื่องของหลักการล้วนๆซึ่งทุกคนก็เคารพในการตัดสินใจของคุณนัทวุฒิเป็นอย่างดีแกก็าถามว่าคุณอยู่ไม่ได้ใช่ไหมผมบอกครับถ้าแบบนี้ผมอยู่ไม่ได้ คุณเสถาก็ถามว่ามันมีเหตุอะไรเกี่ยวกับผมไหมผมบอกไม่มีไม่มีทั้งสิ้นไม่ใช่เรื่องตัวบุคคลอ่ะมันเป็นเรื่องหลักการผมรัก่วงคนเหล่านี้จริงๆคุณรักศิลป์ก็ก็เรียนพัดนครับเรียนยังไงเพราว่าผมผมไปกับแบบนี้ไม่ได้ครับผมก็ก็กราบลาท่านก็เข้าใจครับท่านก็บอกว่านี่คือสิลป์ที่น้องยินมาตลอดครับ พร้อมกับยืนยันอีกว่านี่ไม่ใช่ฉากหนึ่งในการแสดงละครแต่เป็นการรักษาคำพูดที่ให้อาไว้กับประชาชนสังเกตได้เลยว่าสีหน้าในวันนี้ของคุณนัชวุฒิดูไม่สดใสบางช่วงเสียงสันส้นๆมีน้ำตารื้นทำให้รู้เลยว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากจริงๆกว่าจะเดินออกมาจากบุคคลที่รักยิ่งได้มันอธิบายไปคำพูดยังไงมันแน่นในนี้ ผมตัดสินใจเดินออกมาเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับผมอย่างที่เรียนน่ะยังไงผมก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ยังไงผมก็อยู่กับมันไม่ได้และจะให้ผมอธิบายว่าสิ่งนี้มันถูกต้องผมก็พูดแบบนั้นไม่ได้และคุณนัฐวุฒิก็ยังได้เปิดใจอีกว่าตอนที่คุณธนาทรเริ่มสร้างผักแรก เคยมาชวนไปทำงานการเมืองด้วยกันแต่ด้วยความที่ซื่อสัตย์ต่อมิตรภาพที่มีให้เพื่อไทยคุณนัทวุฒิจึงไม่ยอมทิ้งบ้านเก่าออกมาและบทบาทต่อจากนี้ของคุณนัทวุฒิก็คงจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้วขอเป็นคนดูเพียงอย่างเดียวคะ่ะ